เห็นไหมคนดูผมโปไม่มีใครล้มผมได้ละ คือคนดูขนาดห้าล้มหนึ่งเอาผมไม่ลง ก็สวัสดีครับคนดูผมจีสื่อวันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการไต่แรงนะ คนดูอาจจะสงสัยว่าผมจะทำแบบไหนอะหรอ ก็คือแบบว่าผมจะแบบไม่เติมเงินเลย ผมจะลงแรงจากแรงคอนไปยันแรงบอลเลยนะ เออไอเฮียเอาเอาเอาใหม่ก็ได้ผมพูดผิดก็คือแบบจากแรงบอลไปยันแรงคอนเลยนะ คนดูที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป เออผมลืมบอกคนดูไป ผมจะเล่นแต่สาย carry นะครับ ก็คือแบบว่าถ้าผมโดนแย่งตำแหน่งก็คือผมจะเล่นแต่ carry ผมจะยึดหลักนี้นะ ก็เป็นตาแรกของซีซั่นนะน้องๆก็คือไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก็รู้อยู่ rank bronze ก็คือเจอบอทนะ คนดูผมก็จะข้ามไปนะ ก็คือผมจะให้ดูไฮไลท์ละกันคนดูอาจจะถามว่าไฮไลท์อะไรหรอพี่ก็คือแบบว่าไฮไลท์ตบบอทอะน้อง ก็คือว่าผมไม่อยากฆ่าบอทหรอกนะ ก็คือบอทมันอยากโดนอะถ้าผมไม่ได้ทำ challenge นี้ก็คือผมโดนแบนแล้วนะคนดู เอาล่ะผมอยากเจอคนแล้วผมจะข้ามไปนิดหน่อยอะนะ ดาวฟรีอะ สัตว์บ้าแตกไปดี ดาวฟรีละ ดาวฟรีเดือนที่สามก็คือชนะสามตาติดอะน้อง โอ้โหกูเจอคนแล้วก็คือแบบว่าถ้าตำแหน่งปีกนกมันว่างก็คือเราเจอคนแล้วนะคนดู เชี่ยแล้วไงไอเนยมา แยกย้ายนะเพื่อน ไอเชี่ยมันทำไมมันเล็งกูอะ เฮ้ยกูจะตายกูจะตายช่วยหน่อยช่วยหน่อย เมื่อกี้ผมไม่ได้ลองนะคนดูผมแค่ acting ซาดเทลมึงห้าวหรอคิวฟรีดิครับ เมื่อเพื่อนเปิดผมก็ต้องตามอยู่แล้วเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมึงไปไหนอ่ะเชี่ยแล้วกูตายเลยไง คนดูเลื่อนไปตำแหน่งกอเลียนเลยได้ไหมพอดีมันไม่ตึงอ่ะ เฮ้ยผมจำได้นะเมื่อก่อนป่ามันโดนแย่งซ้ำตำแหน่งเยอะสุดเดี๋ยวนี้ carry แล้วหรอ อ๋ออ๋อคนไทยหัวใจ carry งั้นก็ไปดูไฮไลท์เลยดีกว่าเดี๋ยวผมโซตึง เออลืมไปเกมนี้กูจบป้อมนี่หว่าก็ดาวฟรีอีกละไปไฮไลท์ไฮไลท์ โหผู้เล่นใหม่เชี่ยอะไรกระโดดฟิกได้ ก็ผมเห็นซานิสไตล์ผมเลยเข้าไปช่วยลาส คนดูครับวันนี้ฝนตกแน่นอนเลยพายุเข้าด้วยก็คือเพื่อนเลือกตำแหน่งครบ flicker flicker โยก สามหนึ่งเอาผมไม่ลงก็คือผมซอยไม้หยุด โหเกมมันบั๊กที่จริงผมขึ้นคอนไปนานละ ผมไม่อยากลุมหรอกนะก็คือเห็นเพื่อนสู้ไม่ไหวผมก็เลยเข้าไปช่วย ก็อยู่ละธรรมดา โหลดแบบดิจิตอล เชี่ยกูจะโหลดแม่งฟรีเข้ามา นี่มันแพนด้าย่ำประจอม ก็แค่เศษดาว พระเอกก็ต้องตายตอนจบ คนดูอาจจะเคยพูดตอนตายหน้าบ้านนะนะอันนะที่ไม่ใช่นะจ๊ะ ที่ไม่ใช่นะจ๊ะแปดปีนะ กูยอมตายป้อมดีกว่า ไอ้เหี้ยแล้วแกตายเหี้ยอะไรวะ เชี่ยกูเกือบตาย ล้านหาพ่อ เมื่อกี้ผมยิงไอเชี่ยซานิด ผมว่าฉี่มันไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว คือแบบแปลกๆแล้ว พอดีผมมันเล่นกับท็อปเซิร์ฟมาผมก็เลยกะไว้ หนังหมาชิบหาย ก็ไม่เท่าไหร่ โอ้โห พ่อเมือง skill หนึ่ง flick ulti คือตุตุแล้วคือไม่ได้คิกซี่ผมคงไม่รอด เออไม่ใช่นะคนดูผมสามารถรอดเองได้ พี่มันมาเลนนี้ทำไมวะตั้งสี่ตัว เออแก๊งมันยังถามเลย อ่านแม่มึงอ่ะ หืม เป้าหมายชัดเจน เฮ้ยลิงคลิปเข้าแล้วตีบ้านเลยเพื่อนตีบ้านเลยเออมึงเท่แล้วมึงไม่ต้องวาร์ป กูว่าละก็คือมันต้องเป็นแบบนี้ ก็คิดดูเอาขนาดแพ้ผมยังได้ดาวอ่ะน้องๆ และในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงแรงโกแล้วนะน้องๆ คือผมเล่นไม่ไหวแล้วผมเล่นมาสี่ชั่วโมงกว่า ทุกคนครับ ถ้าอยากให้มี EP สอง ก็กดไลค์ถึงสิบไลค์ก็พอละก็คือผมมีกำลังใจ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามไปด้วยนะคนดู เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะ ผมก็จะไปนอนแล้วผมไม่ไหว
เช้ามากินเราก็ไม่ได้มันทำชอบใจนักเลงไปเลงมาหัวคนละมันมาหัวพวกงอกมาแล้วนะ หัวพวกปวดมันจะตามเนี่ยนะ ได้จะงอกนะ